รอบนี้ขอล้านแล้วกัน <laughs> มันจะมามาให้ไหมอีกหนึ่งตัวมา แต่ยังมีโอกาสมาไม่มีแล้วนะฮะ ไม่เข้า feature อ่ะ มาวันนี้ผมมาย้ำอีกแล้วหมูนำโยก มาแตกนักแตกดีนักมาอีกเก้าร้อยมา คราวนี้ bet น้อยๆพอร้อยหนึ่งโอ้โหก็ไม่น้อยนะ <laughs> เห็นมันแตกดีนักจะเข้าอีกแล้ว feature จะเข้าอีกแล้ว อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกหนึ่งตัว อุ้ยวายมาโอ้โหเพชรเพชรนี้น่าแตกเยอะสี่พันห้าโอ้โห กำไรผมบวกมาเท่าไหร่แล้วอ่ะ อือ ขออีกหนึ่งตัวมา มาเข้า feature มาคลิปที่แล้วยังไม่เข้าเลย feature มา ห้าพันสองว่ะ ห้าพันสองว่ะมาโอ้ไม่เข้า feature อือ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ค้อน มาอีกแล้ว ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด ห้าพันห้าในรอบนี้ ตอนนี้ผมมีทั้งหมดหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาท นะครับ โอ้โห ขาดทุนเก้าร้อย scatter ตัวเดียว มาไหม ไหลไม่หยุด ผมลุ้นแต่ scatter แล้วผมไม่ลุ้นยอดเงินแล้ว <laughs> เพราะมันบวกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> กำไรเท่าไหร่ก็ได้แล้วตอนเนี้ยขอแต่ขอเยอะๆแต่ขอเยอะๆขอแบบแสนแบบโห รอบนี้ขอล้านแล้วกัน <laughs> มันจะมามาให้ไหมอีกหนึ่งตัวมา แต่ยังมีโอกาสมาไม่มีแล้วนะฮะ ไม่เข้า feature อ่ะ เกมนี้ไม่เข้า feature แต่ว่า โหแตกไม่หยุด อือ เข้าเข้า feature หน่อยก็ได้นะอยากเห็นนะ <laughs> โอ้โห ยืนกันอย่างนี้ สี่หมื่นแล้วอือ โหเกมไหลดีมากเลยเกมเนี้ย เออ เดี๋ยวจะมาย้ำบ่อยๆนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
Listening to D J.